แม่ น่าเสียดายเงินเกือบสองล้านจากครูปรีชาไม่น่าเลยความจริงคือความจริงมันใช้ไม่ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องแบบนี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านสารแหน่นิวส์วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมครับไปสารแหน่เรื่องหวยสามสิบล้านหวยอลเวงนะครับโอ้โหตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับปีนี้หกสิบเก้าแล้วท่านผู้ชมเก้าปีคดีนี้ยังไม่จบนะครับอย่าคิดว่าจบนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนัดอ่านคำพิพากษาเป็นบางคดีนะครับซึ่งคดีที่เมื่อวานนี้นะครับเป็นของหมวดจรูญครับเป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องครูปรีชานะครับข้อหาเบิกความเท็จท่านผู้ชมแล้วก็เรียกค่าเสียหายเกือบสองล้านบาทซึ่งเมื่อวานนะครับครูปรีชานะครับหอบเงินเกือบสองล้านบาทนะครับไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปไกล่เกลี่ยท่านผู้ชมแต่ว่า หอบตังไปไม่พอนะครับขาดอีก แปดหมื่น บาทนะครับวันที่ยี่สิบสามท่านผู้ชมครูปรีชาก็ต้องไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอีกนะครับเนาะเพราะข่าวนี้นะครับโอ้ยถูกเผยแพร่ออกอากาศไปท่านผู้ชมประชาชนด่าครูปรีชาอย่างหนักนะครับบางคนก็เตือนบางคนก็ด่าบางคนก็ด่าหนักบอกว่าครูปรีชานะครับละโมบโลภมากไม่น่าทำเลยแบบนี้ว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมเออคือเงินล้านอยู่ในมือดีๆนะจะไปให้ครอบครัวใช้ไปลงทุนทำนู่นนี่นั่นนะครับไม่ต้องมาเสียแบบนี้นะครับไม่น่าเลยว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมนะครับบางคนก็บอกว่ายังเป็นหวยครูปรีชาอีกนะครับทั้งที่ศาลนะครับตัดสินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หมวดจรูญนะครับก็นะครับได้ใช้เงินที่ตัวเองถูกหวยไปนั่นน่าจะครบเกือบทุกบาททุกสตางค์แล้วท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ทนายก็หวานคอแรงไปท่านผู้ชมเนื่องจากนะครับคดีจบเร็วทนายก็ไม่ต้องไปหลายๆรอบท่านผู้ชมซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นคดีที่แบบยอมความกันท่านผู้ชมก็คือนะครับยอมชดใช้ค่าเสียหายท่านผู้ชมโอ้โหนะครับหวยสามสิบล้านนี่นะครับมีพยานนะครับ พยานฝั่งครูปรีชาเนี่ยนะครับพยานแบบว่าเห็นนะครับสิบคนท่านผู้ชมนะครับเอาไปเอามานะครับพอเขาเอาเข้าจริงๆครับสิบคนเหลืออยู่ห้าคนซึ่งอีกห้าคนนะครับบอกว่าไม่เป็นพยานให้ครูปรีชาแล้วนะครับขอถอนตัวออกจากรายการพยานท่านผู้ชมซึ่งหมวดจรูญก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่แบบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับถึงแม้นะครับเพื่อนมนุษย์นะครับเคยนะครับไปเป็นพยานให้ครูปรีชานะครับว่าหวยนั่นนะเป็นหวยของครูปรีชานะครับแต่เมื่อพยานครับถอนตัวออกไปแล้วนะครับหมวดจรูญนะครับยกโทษให้ไม่เอาความแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมเหลืออีกห้าคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกหลายคดีนะครับที่เหลืออยู่น่าจะเหลืออยู่ประมาณ เกือบสิบคดีท่านผู้ชมนะครับเนาะคือ พยานนะครับอีกห้าคนยังอยู่เคียงข้างครูปรีชาอยู่นะครับบรรดาเจ๊ๆทั้งหลายท่านผู้ชมนะครับยังอยู่เคียงข้างครูปรีชาอยู่นะครับเนาะฉะนั้นนะครับก็จะเหลือหลังจากวันที่ยี่สิบสามก็จะเหลือคดีหลายๆคดีนะครับที่นะครับจะถูกสะสางไปอีกเรื่อยๆท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่จบหวยสามสิบล้านท่านผู้ชมที่จริงแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าครูปรีชานะครับ คิดได้ตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ไม่มันไม่ไม่ทันแล้วแหละนะครับเนาะเพราะว่ามันมันไปแล้วท่านผู้ชมนะครับมันสูญเสียเงินไปแล้วนะครับเนาะแต่ก็อยากจะฝากถึงประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับที่ชมข่าวนี้อยู่นะครับเนาะสมมุติว่ามันไม่ใช่ของตัวเองนะครับอย่าไปหาทำเป็นเด็ดขาดเห็นไหมนะครับครูปรีชานะครับเขาก็บอกว่าเป็นหวยของตัวเองครับหวยของตัวเองหล่นนะครับคือหมวดจรูญไปเก็บได้แล้วก็ครูปรีชานะครับไปแจ้งความอายัดเงิน ของหมวดจรูญท่านผู้ชมทำให้มีเรื่องยาวบานปลายจะใช้เงินของตัวเองถูกหวยก็ไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับเนาะคือต้องมาฟ้องร้องเสียค่าทนงทนายแล้วก็ครั้งนี้ท่านผู้ชมนะครับประชาชนบอกว่าทนายหวานหวานเจี๊ยบว่างั้นท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรนะครับคดีจบง่ายนะครับแต่ไม่ได้จบทุกคดีนะครับมีหลายคดีแล้วก็นะครับทนายนะครับ โอ้โหได้ไม่ใช่น้อยๆท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับไม่มีทนายตั้มประชาชนเขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่มีทนายตั้มชนะได้ยังไงชนะได้นะครับเพราะว่าหลักฐานหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นหรอกครับต้องเอาทนายตรงทนายตั้มนะครับแต่ว่าทนายตั้มเขาก็ไม่ได้มาว่าความให้แล้วนะครับเพราะว่าตัวเองเขาก็จะเอาตัวไม่รอดท่านผู้ชมอยู่ในคุกท่านผู้ชมคือ เรื่องหวยสามสิบล้านนะครับทนายตั้มน่าจะนะครับให้ทนายคนอื่นทำทนายอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าเห็นหน้าค่าตาบ่อยท่านผู้ชมก็คือนะครับเป็นทนายคนใหม่นะครับเนาะก็นับจากนี้ไปก็น่าจะเป็นทนายคนใหม่นะครับเนื่องจากทนายตั้มน่าจะโดนตัดสิทธิ์นะครับนาในแบบวิชาชีพทางทนายความท่านผู้ชมน่าจะหลายปีนะครับเพราะว่าเขามีคดีท่านผู้ชมคดีของเขาก็ไม่รู้ว่าจะจบ เร็วช้าแค่ไหนท่านผู้ชมเนื่องจากเดือนมีนานะครับวันที่สามที่สี่ประมาณนี้นี่แหละนะครับศาลก็จะนัดสืบพยานนะครับเรื่องของ ทนายตั้มกับเจ๊อ้อยท่านผู้ชมนะครับที่มีคดีความกันอย่างหนักเลยตอนนี้ท่านผู้ชมติดคุกทั้งผัวทั้งเมียซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะสอนใจหลายๆคนไม่ว่าจะสอนใจฝ่ายทนายตั้มสอนใจครูปรีชานะครับเนาะเพราะว่านะครับถ้าไม่ชดใช้นะครับมันหลายคดีมากมายครูปรีชาเนี่ยนะครับถ้าไม่ชดใช้นะครับตัวเองน่าจะไม่ได้อยู่ข้างนอกท่านผู้ชมนะครับน่าจะไปอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็ถือว่าครูปรีชานะครับเขาคิดดีแล้วคิดถูกแล้วท่านผู้ชมคือยอมชดใช้เงินให้ตามที่หมวดจรูญนะครับได้ยื่นฟ้องไว้ท่านผู้ชมก็เป็นนัดไกล่เกลี่ยนะครับเมื่อวานพรุ่งนี้ก็ไกล่เกลี่ยอีกนะครับเนาะโอ้โหไม่น่าเลยนะครับท่านผู้ชมเออไม่น่าจริงๆนะครับเรื่องนี้อยู่ดีๆแท้ๆนะครับเป็นครูอยู่แท้ๆนะครับต้องมา โอ้โหต้องเสียทั้งค่าทนายเสียทั้งเงินท่านผู้ชมชนะก็เสียแพ้ก็เสียนะอันนี้ขอบอกตรงนะครับว่าวิชาชีพของทนายความเขาเอาอยู่แล้วท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาจะมาว่าความไม่ฟรีนะครับเนาะชนะก็เสียแพ้ก็เสียครูปรีชาเสียหมวดจรูญก็เสียด้วยนะครับหมวดจรูญก็จ้างทนายความมานะครับเพื่อต่อสู้กับครูปรีชานะครับเนาะฉะนั้นนะครับความจริงคือความจริงใช้ไม่ได้แล้วนะครับถ้ามันไม่เป็นความจริงเนี่ย จะพูดสักร้อยครั้งหนึ่งมันก็ไม่เป็นความจริงนะครับฉะนั้นนะครับศาลตัดสินออกมาแล้วนะครับคุณก็ต้องน้อมรับคำตัดสินของศาลนะครับเนาะก็รอลุ้นกันนะครับว่าคดีอันสุดท้ายนู่นนะครับมันจะจบยังไงท่านผู้ชมเพราะว่า หวยสามสิบล้านเป็นคดีความที่สอนใจประชาชนนะครับไม่ว่าท่านจะไปเก็บหวยได้หรือว่าไปขโมยหวยนะครับอย่าหาทำไปเด็ดขาดนะครับถ้าเขามีชื่อมีอะไรอยู่ไปขึ้นเงินก็ไม่ได้ถ้าไม่มีชื่อถ้าเขาถ่ายรูปไว้นะครับเขา ครองตัวเป็นเจ้าของหวยแล้วนะครับคุณไปเอาไปขึ้นเงินก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาอายัดนะครับเขาสามารถอายัดลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับเนาะแล้วก็นะครับคนที่ไปปล้นนะครับแม่ค้าขายพ่อค้าขายลอตเตอรี่นี่หยุดนะครับคุณปล้นไปได้ลอตเตอรี่ไปคุณก็ไม่ได้เงินนะครับแผงที่คุณปล้นไปทั้งแผงนะครับมีรางวัลที่หนึ่งอยู่ร้อยรางวัลคุณก็ไม่ได้สักบาทนะครับไม่ได้สักอันแถมตัวเองติดคุกด้วยนะครับเนาะฉะนั้นนะครับอย่าไปหาทำเด็ดขาดถ้ามันไม่ใช่ของเราอย่าไป อยากได้ของคนอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับที่ อ้างว่าตัวเองถูกหวยนู่นนี่นั่นนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะเอามาโชว์มาโพสต์ในโลกโซเชียลอันนั้นก็คือนะครับให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อย่าลืมนะครับว่าคุณไม่ถูกจริงคุณอย่าเอามาหาโพสต์ให้ประชาชนให้ประชาชนขอแสดงความยินดีด้วยนู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ถูกก็คือไม่ถูกถูกก็คือถูกนะครับเนาะอันนี้นะครับอย่าไปคิดว่าเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดอย่าคิดว่าเป็นเรื่องตลกเพราะว่านะครับการที่คุณออกประกาศในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับเป็นสื่อสาธารณะนะครับประชาชนเข้าถึงได้ฉะนั้นนะครับความผิดมันก็มาหาคุณได้นะครับอยู่อย่างเราเมื่อไหร่ถึงคิวเราเราค่อยว่ากันนะครับเนาะแต่ว่างวดหน้าเนี่ยท่านผู้ชมเลขที่เขาอั้นๆงวดที่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมาท่านผู้ชมโอ้โหผมนะครับ ตั้งหน้าตั้งตากะว่าจะถูกหวยศูนย์หกเจ็ดนะครับที่ ไปขอเจ้าที่เจ้าทางได้ ไม่ออกท่านผู้ชมแล้วก็เลขของทะเบียนรถนะครับที่เครนถล่มนะครับโผล่มาบนหน้าจอสามตัวท่านผู้ชมนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดสามเก้าท่านผู้ชมไม่ออกนะครับท่านผู้ชมไม่นำซ้ำไม่ออกไม่พอนะครับเจ้ามือนะครับเสือกอั้นอีกห้ากินหัวมึงเอ้ยนะครับเป็นไงล่ะเจ้ามือแทนที่คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำกลัวซะงั้นนะครับถ้ากลัวก็เลิกเป็นเจ้ามือซะนะครับเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะไปแทงลอตเตอรี่กันแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาคือประชาชนนะครับเขาเห็นพวกคุณนะครับเอาแต่ได้นะครับเขาก็เลย จะไปซื้อของรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็จะมีเลขสองตัวสามตัวด้วยท่านผู้ชมไปหาคลิกดูนะครับไปหาซื้อเอานะครับที่แอปเป่าตังท่านผู้ชมแล้วก็ลอตเตอรี่นะครับที่อยู่ในแอปเป่าตังนะครับราคาเลขชุดเลขอะไรแปดสิบบาทราคาเดิมอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความเห็นอย่างไรนะเหมือนเดิมครับคอมเมนต์มาใต้คลิปมาใหม่ลุงก็มาอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนสวัสดีครับ